อาจารย์ครับถ้าเกิดสมมติว่า ในเคสของบางคนที่มีปัญหาเรื่องของการช่วยตัวเอง กับ
ครับ
เรื่องของบนเตียงเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันตรงข้ามกันเนี่ย ตรงนี้เกี่ยวกับผลในเรื่องของการหลั่งด้วย
ครับโอเคเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับเราเรียกว่า situational คือเป็นบางสถานการณ์นะครับช่วยตัวเองอาจจะเร็วพอมามีกิจกรรมทางเพศหรือเพศสัมพันธ์ไม่เสร็จสักทีหลังช้า และตรงข้ามด้วยนะครับบางคนช่วยตัวเองเนี่ยควบคุมได้ดีอาจจะได้อยู่นานเลยพอมามีกิจกรรมทางเพศอ้าวทำไมเสร็จแล้วอย่างเงี้ยแป๊บเดียวทั้งหมดเนี้ยอันนี้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกทางใจ เขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์หรือว่า situational นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราแก้ไขจากทักษะและเรื่องของจิตใจเป็นหลักมักจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่หมอเคยพูดเรื่องหลังช้าและหลังเร็วที่ต้องใช้ยาแต่พบได้ประจำเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับบางคนช่วยตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอยู่ในระดับ ที่เราควบคุมการเสร็จได้สบายนะเช่น5นาทีสบายนะครับ2คือดูหนังเร็วขึ้นหน่อยนะสื่อโป๊ทำให้เราจิตใจเรากระตุ้นไปเร็วขึ้นเหลือ3นาทีก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับพอมีเพศสัมพันธ์คือสอดใส่อ้าวทำไมไม่เสร็จเลยบางคนกลายเป็นครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จกลุ่มนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะหลังช้าที่หมอจะให้ยารักษานะกลุ่มนี้มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษะเช่นพอลงสนามอาจจะตื่นเต้นตื่นเต้นมีทั้งสองแบบคือเร็วเกินหรือตื่นเต้นเราไม่เสร็จเลยนะครับคืออารมณ์หมดไปเลยนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าหลังช้าเกิดขึ้นขณะนั้นเราก็จะมีการฝึกครับเช่นหนึ่งเรื่องท่านะครับว่าท่าไหนที่จะเหมาะเราจะมาพูดกันในรายละเอียดของแต่ละคนอาจพูดตรงนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีทักษะไม่เหมือนกันอันที่2คือเพิ่มการเล้าโลมนะให้มากขึ้นนะครับอันที่3คือเพิ่มสิ่งกระตุ้นทางเพศคุณผู้ชายชอบถูก oral sex แล้วทำให้รู้สึกว่าตรงนั้นจะต้องมีความรู้สึกที่ดีก็เพิ่ม oral sex ให้นานขึ้นและพอมีการทางเพศเช่นสอดใส่โอกาสเสร็จจะเร็วขึ้นนั้นเพิ่มการกระตุ้นตรงนั้นให้นานขึ้นหรือถ้าบังเอิญเราชอบถูกกระตุ้นที่หัวนม มากๆเพราะเป็น erogenous zone ของเราที่ตอบสนองดี ขณะที่เราสอดใส่ก็อาจจะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้การกระตุ้นหัวนมเช่นอาจจะใช้นิ้วหรือใช้ลิ้นนะถ้าพอถูกสอดใส่ด้วยใช้ลิ้นมาด้วยกับหัวนมเราใช้มือกระตุ้นหรือบางคนอาจจะใช้กลุ่มอื่นๆก็ได้ครับเช่น vibrator ของหัวนมคือตัวสั่นหัวนมอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยกระตุ้นไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่าการเพิ่ม sexual stimuli คือสื่อกระตุ้นความรู้สึกทางเพศของเราจะทำให้โอกาสสำเร็จกิจในขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมากขึ้นได้เห็นไหมครับอันนี้ว่าจริงๆมันเกี่ยวกับทักษะและความรู้สึกทางใจครับอย่างนี้ไม่ต้องใช้ยาตรงข้ามเหมือนกันนะครับบางท่านที่เวลาที่ช่วยตัวเองแล้วอยู่ในระดับที่พึงพอใจเช่นควบคุมได้ครับ5นาที10นาที ลงสนามแล้วเสร็จเร็วกลายเป็น1นาทีเสร็จบุคคลล่มปากอ่าวอันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจให้ผ่อนคลายอาจจะหยุดพักบ้างเพื่อให้มันชะลอขึ้นเพราะเกิดจากความวิตกกังวลและทำให้เราเสร็จเร็วกว่าปกติครับ